บอกความรู้สึกเนาะแล้วก็เราทำยังไงเราถึงได้ lead
ตอนนี้ทำอยู่
เชิญค่ะ
เสียงน่าจะโอเค
ทำตามที่คุณครูสอนค่ะ คือเอา ทำวิดีโอเสร็จใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาลงโซเชียล ซึ่งปกติเราจะเอาลงกันเล่นๆ จะไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มี feedback
แต่ ใช่ค่ะ ไม่มี feedback แต่อันนี้คุณครูให้ add ในสิ่งที่ เราจะต้อง add เพื่ออาชีพเราแล้วก็ได้ผลจริงๆนะคะ แล้วก็เมื่อคืนก็ยังต่อกับลูกค้า ก็คือว่าลูกค้าต้องการที่จะมาเช่าและต้องการที่จะอยู่ในเมืองไทย ก็คือเราก็ต้องมี
เป็นลูกค้าต่างชาติ
ใช่ค่ะเป็นลูกค้าต่างชาติเป็นชาวอเมริกาค่ะ
อืม
ซึ่งเขาคงจะดูจาก TikTok อันนี้ผลลัพธ์มาจาก TikTok นะคะ ซึ่งปกติเราเล่น TikTok เราจะเล่นแบบธรรมดาสนุกสนานใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูบอกว่าเล่นแล้วเราทำวิดีโอแบบไหน ที่เกี่ยวกับธุรกิจเราก็เลย เอาลงไปพอเอาลงไปปุ๊บเนี่ยคือได้ผลก็คือลูกค้าเห็นจากความเปลี่ยนแปลงคือ จากที่เราเล่นๆแต่อันนี้มาเป็นแบบโชว์แล้วเราก็ออกหน้างานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ present งานออกมาเขาก็เลยทักมาค่ะ คือจากการที่แบบมองดูแล้วไม่ใช่ professional นะคะแต่พอเรามาเรียนรู้แล้วเนี่ยความเป็น professional ที่อาจารย์ให้มาก็จะแผ่ออกมาเองนะคะจากการที่เราถ้าเราทำตามคุณครูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไปที่เลย